สวัสดีครับ นะครับผมนี่คือ Be No One นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการ ทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากความคิด วงเวียนความคิดที่เศร้า วงเวียนความคิดที่เหงาเครียดหรือเซ็งนะครับผม โดยใช้เทคนิค การหายใจ อย่างเป็นขั้นตอนนะครับผมง่ายๆนะครับผมสามขั้นตอน ถ้าคนไหนกำลังประสบปัญหากำลังกุ้มใจ นะครับผมกำลังวิตกกังวลเครียด กำลังเศร้าหมองอยู่ ถ้าคุณทำถ้าคุณทำวิธีการหายใจแบบที่ผมจะทำโชว์ต่อไปเนี้ย สามขั้นตอนเนี่ย คุณจะสามารถหลุดออกจากความคิดเหล่านั้นได้ นะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าสามขั้นตอนนี้มีอะไรบ้าง เริ่มเลยนะครับผม ขั้นที่หนึ่งครับผมคือขั้นนี้เรียกว่าขั้นหายใจเข้าสามวิหายใจออกสิบวิ มาดูกันนะครับ นี่คือหายใจเข้าสามวิแล้วก็พ่นลมหายใจออกสิบวิ ดูอีกครั้งนะครับผม นะครับและดูอีกครั้ง ขั้นที่หนึ่งนะครับผมให้คุณทำสามครั้ง นะครับผม ต่อไป ขั้นที่สองครับผมคือขั้น หายใจเข้าลึก หายใจออกเร็วเข้าลึกออกเร็ว นะครับผมมาดูนะครับผมว่าทำยังไงขั้นนี้ให้ทำห้าครั้งนะครับผม นะครับผมเข้าลึกออกเร็วเหมือนอารมณ์แบบสูดลมหายใจลึกๆแล้วพ่นคายเสลดถุยน้ำลายสักอย่างคล้ายๆอย่างนั้นทำห้าครั้ง ขั้นแรกเข้าสามวิออกสิบวิทำสามครั้งขั้นที่สองเข้าลึก ออกเร็วทำห้าครั้ง ทีนี้มาดูขั้นสุดท้ายกันนะฮะขั้นสุดขั้นสุดท้ายคือการหายใจเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมลักษณะทำทั้งหมดสิบห้าครั้งลักษณะคล้ายๆกับการปั๊มหัวใจ หรือว่า ซี พี อาร์ ครับผมจังหวะการหายใจจะคล้ายๆกัน มาดูนะครับว่าทำยังไง ครับผม หากคุณทำครบสามขั้นตอน ดังที่ผมบอกมา ทวนอีกครั้งนะครับผม ขั้นแรกเข้าสามวิออกสิบวิทำสามครั้ง ขั้นที่สองเข้าลึกออกเร็วทำห้าครั้ง ขั้นที่สาม เข้าเร็วออกเร็วทำสิบห้าครั้ง นะ คุณก็จะ หลุดออกจากระบบความคิดแย่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเครียด ความเซ็งนะครับผม แต่ว่าจะหลุดออกได้ประมาณแค่นาทีเดียวนะครับผม แล้วก็จะกลับมาคิดใหม่ แต่ก็คือเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเป็นยาคลาย คลายทุกข์ชั่วคราวนะครับผม ซึ่งก็มีประโยชน์นะครับผม ซึ่งเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณหลุดมาแค่นาทีเดียวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณเกิดจิตใจที่ผ่องใส สติ และเกิดไอเดียนะครับผม นำมาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิต จนสามารถหลุดออกจากความทุกข์ความเศร้านั้นได้โดยถาวรได้ นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่คือช่อง YouTube Be No One Facebook ก็คือเพจวีระ Be No One ก็เชิญ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะทำสามขั้นตอนต่อเนื่องติดกัน ให้คนดูเลยนะครับ ปีติ สวัสดีครับ